มาสู่ EP 2 นะคะ ก็ ขึ้นต้นด้วยแบบเก๋ไก๋สไลเดอร์บ้างนะคะ <laughs> เป็นที่แบบว่า ในเรื่อง EP 2 เนี่ยจะเป็นในเรื่องของสถิติบรรยายนะคะ จากเดี๋ยว 7 EP นะคะ เราจะมีทั้งหมด 7 EP ทั้ง 7 EP เนี่ยก็ยังคงอยู่ในงานวิจัยเรื่องนี้นะ ก็คือปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์แล้วกัน แบ่งเป็น 4 ส่วน ส่วนที่ 1 ข้อมูลส่วนบุคคล ก็พวกเพศ อาชีพ รายได้ และพวกนี้พวกเราคุ้นชินกันอยู่แล้วนะคะ ส่วนที่ 2 จะเป็นตัวแปรที่ชื่อว่าทัศนคติต่อธนาคารนะ หญิงขอเรียกเป็นตัวแปร x ตัวแปร x นะ แล้วก็ส่วนที่ 3 เป็นความคิดเห็นต่อส่วนผสมทางการตลาด หญิงขอเรียกเป็นตัวแปร y ที่จะ ตั้งเป็น x y แล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเรียกว่าเป็นตัวแปร z เนี่ย จะได้ให้ คนที่ไม่ได้ ทำงานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้จะได้เชื่อมโยงได้ว่า อันเนี้ยของหญิงเป็น x เนี่ยของคุณเป็นอะไร อันนี้ของหญิงเป็น y ของคุณเป็นอะไร แล้วก็อันนี้เป็น z เนี่ยของคุณเป็นอะไร ตัวแปร z ตัวแปรสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งอันนี้สถิติบรรยายเนี่ยหญิงจะขอบีฟสั้นๆว่าอย่างส่วนที่1อะค่ะ ถ้าเกิดเป็นตัวแปรของเราเป็นตัวแปรจัดกลุ่ม เราจะใช้สถิติวิเคราะห์โดยใช้จำนวนร้อยละนะคะ ถ้าเกิดเป็นตัวแปรต่อเนื่องอย่างเงี้ยนะคะ เราจะใช้เป็นค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็จะโชว์ค่า skewness กับ kurtosis ด้วยค่าความเบ้ความโด่ง ทำไมหญิงแบ่งเป็นจัดกลุ่มกับต่อเนื่อง จัดกลุ่มก็ category variable แล้วก็ต่อเนื่องก็เป็น continuous variable หญิงจะไม่ขอแบ่งเป็นตัวแปรเชิงคุณภาพ ตัวแปรเชิงปริมาณ แบ่งแบบนั้นเนี่ยมันจะนำไปสู่การเลือกใช้สถิติ อ้างอิงอ่ะไม่ได้ คือจะบอกว่าตัวแปรเชิงปริมาณไปใช้ T ถ้าเกิดค่าของตัวแปรตามเป็นตัวแปรเชิงปริมาณแล้วไปใช้ T test one way ANOVA แบบเนี้ยเราพูดผิดนะ มันต้องค่าของตัวแปรเนี่ยต้องเป็นตัวแปรต่อเนื่องถึงจะสามารถเอาไปใช้ T test กับ one way ANOVA ได้ แล้วตัวแปรต่อเนื่องคืออะไร ตัวแปรต่อเนื่องค่าของตัวแปรเนี่ยจะต้องสามารถเป็นทศนิยมได้ แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นข้อคำถามแค่1ข้อแบบนี้ แล้วก็ตอบมา 5 ไม่ 5 ไม่ 4 ไม่ 3 ไม่ 2 ไม่ 1 แบบนี้เขาเรียกว่าจะเป็นตัวแปรจัดกลุ่มนะ ค่าของตัวแปรออกมาไม่ตอบมาเป็น 5 ไม่ 4 ไม่ 3 เนี่ย มันตอบเป็นทศนิยมไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดเราเอา 3 ข้อคำถามนี้มารวมกันแล้วหาค่าเฉลี่ย แล้วสร้างเป็นตัวแปรใหม่ที่ชื่อว่า learn total ขึ้นมาเนี่ย แบบนี้ตัวแปรที่ชื่อว่า learn total มันจะกลายเป็นตัวแปรต่อเนื่องทันที เพราะว่ามันมีเป็นทศนิยมได้แล้ว มันเกิดมาจากค่าเฉลี่ยของ 3 ข้อคำถามนี้ และตามทฤษฎีนะคะเขาบอกว่าตัวแปรที่มันจะสามารถรวมตัวแปรตรงนี้ขึ้นได้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น summated scale เนี่ยนะคะ Likert เขาเป็นคนคิดเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยอย่างน้อย 3 ข้อคำถามนะ อันนี้ตามทฤษฎี แต่ทีนี้เดี๋ยวเวลาเราทำสถิติบรรยายจริงๆเนี่ย เดี๋ยวจะอนุโลมให้ 3 ข้อคำถามเนี้ย หาค่าเฉลี่ยออกมันมาด้วยได้ หาค่าเฉลี่ยออกมาด้วยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเราจะเอาไป EP ถัดไปอย่างเช่น EP ที่จะว่าด้วยเรื่องการวิเคราะห์ t-test เนี่ยเราจะไม่เอาตัวแปรรายข้อแบบนี้ค่ะ ข้อที่ 1 เอาไปวิเคราะห์ t-test ข้อที่ 2 ตัวแปรตามเป็นข้อที่ 2 แล้วก็ มาวิเคราะห์ t-test ตัวแปรตามเป็นข้อคำถามแค่ข้อเดียวแบบนี้วิเคราะห์ t-test ไม่ได้นะคะ อันนี้เข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสร้างตัว สถิติบรรยาย สร้างการนำเสนอโดยการใช้สถิติบรรยายเนี่ย อันแรกนะคะก็จะเป็นพวกตัวแปรจัดกลุ่ม อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแปรจัดกลุ่มนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราถามอายุแบบนี้ ถ้าเราถามอายุเป็นปลายเปิดแบบนี้ อายุแบบนี้จะกลายเป็นตัวแปรต่อเนื่องทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ยังคงใช้เป็นตัวแปรจัดกลุ่มทั้งหมดนะคะ ส่วนที่ 1 ตรงนี้ถามว่า แล้วทำไม เอาไว้ทำอะไรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยข้อมูลส่วนบุคคลพวกนี้จะเอาไว้เป็นแค่อธิบายลักษณะของตัวอย่าง แต่จะไม่ได้เอามาทำเป็นตัวแปรในกรอบแนวคิดนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเอามาใช้เป็นตัวแปรในกรอบแนวคิดเขาไม่ค่อยเอามาอยู่ในกรอบแนวคิดกันแล้ว แต่ บางงานวิจัยก็ยังคงอยู่นะ ยังคงเอามาใช้อยู่ ทีนี้เรามาดูสมมติว่าเนี่ยค่ะ มี gender มีอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองวิเคราะห์ในเรื่องของ 3 ตัวแปรนี้นะคะ เป็น จำนวนด้วยค่าสถิติที่เรียกว่าจำนวนร้อยละ แล้วก็ส่วนพวกนี้นะคะจะนำเสนอด้วยค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแถม ให้ค่าความเบ้ ความโด่ง หรือว่า skewness kurtosis ไปด้วย อ่ะ เราลองมาสร้างตารางแรกกันเลย 3 ตัวแปรนี้ก็ไปที่ analyze descriptive แล้วก็ frequency นะคะ analyze descriptive frequency กดเข้าไปปุ๊บ เลือก 3 ตัวแปรในเรื่องของ gender age แล้วก็ edu นะคะ age ของหญิงตรงนี้ขออนุญาตเป็น rh นิดนึงนะขี้เกียจเปลี่ยนชื่อตัวแปรละนะ แล้วก็ใส่ 3 ตัวแปร gender age edu ใส่ช่องด้านขวา กดโอเคได้เลยค่ะ กดโอเคเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเด้งไปที่อีกไฟล์หนึ่งในเรื่องของไฟล์ output นะคะ SPSS มี 2 ไฟล์ มีไฟล์ที่เรียกว่าเป็น Data คล้ายๆ Excel เอาไว้สำหรับกรอกข้อมูล เวลากดรันคำสั่งปุ๊บ มันจะมีเป็นไฟล์ที่เป็น output ที่จะนำไปสู่การที่จะไปสร้างตัวรายงานผลนะคะ ห้ามเอาตารางตัวเนี้ยไป Copy วางใน Word แล้วก็เป็นรายงานผลเลยนะ เราต้องสร้างเป็นไฟล์ Word ขึ้นมาใหม่นะคะ ทีนี้หญิงก็จะสร้างไฟล์ Word ขึ้นมาใหม่ละ ตารางแรก ใส่ชื่อตาราง ตารางที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ก็มีคนสงสัยว่าทำไมจารย์หญิงพิมพ์เร็วจัง ทำไมน้องหญิงพิมพ์เร็วจัง ก็ตอนเด็กๆอยู่ร้านพิมพ์รายงานมาก่อนนะคะ ก็จะพิมพ์เร็วนิดนึง อ่ะ อันนี้เราก็เป็นข้อมูลทั่วไป อันนี้ก็เดิมๆค่ะจำนวน และอันนี้ก็ร้อยละนะคะ ข้อมูลทั่วไปอันแรกก็จะเป็นเพศ แล้วก็กดนี่นิดนึงชาย หญิงนะคะ อันที่สองก็อายุ อายุก็จะมีอะไรบ้างอะก็จะมีในเรื่องของนี่ค่ะ ถ้าเกิดตัวนี้มันรู้สึกไม่แน่ใจว่าจากแบบสอบถามตรงนี้มันตรงกับไอ้นี่หรือเปล่า น่าจะไม่ตรง อาจจะปรับให้ตรงนิดหนึ่ง แต่ก็มีเคลื่อนบ้างให้พอเข้าใจกันนะคะอ่ะทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าตัว output ตรงนี้อ่ะขออนุญาต 2 ตัวอย่างนี้ก็พอ เพศและก็อายุนะคะ เพศแล้วก็ ผู้ชายมีกี่คน เดี๋ยวขอนี่ก่อนเอาเพศก่อน ผู้ชายมี 144 คนใส่ไป แล้วก็ผู้หญิงมี 256 คนนะคะ แล้วก็ส่วนร้อยละเนี่ย ถ้าต้องการ 2 หรือ 3 ตำแหน่งนะคะ ให้ Copy ตรงตาราง Output จากไฟล์ SPSS ตัวนี้นะคะ คลิกขวา Copy แล้วก็ไปวางในไฟล์ Excel แล้วก็ไปปรับจุดทศนิยมในไฟล์ Excel อันนี้คือเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้เราก็ขอไม่ลง detail ก็เป็น 36.0 64.0 แบบนี้ไป อายุก็เช่นเดียวกันนะคะ อายุเดี๋ยวหญิงขอเอามาใส่อันนี้ นี่ อาจจะมีเคลื่อนบ้าง ขออภัย ต่ำกว่า 26 อะไรเงี้ย จริงๆแล้วตัวที่เซตใน SPSS กับตัวแบบสอบถามดันไม่ตรงกันนะคะ ก็ขออภัยเป็น 26 ถึง 35 นะคะ ผิดเป็นครูนะคะ จนลูกชายบอกว่า จะเป็นผู้อำนวยการแล้วไม่รู้จะผิดเป็นครูที่จะเป็นศาสตราจารย์อยู่แล้วผิดบ่อย ขึ้นไป อ่ะทีนี้อันนี้อันแรกนะก็จะเป็น 87 คน ในคลิปแอบเมาลูกชายว่า ผิดเป็นครูเป็นบทเรียนกับลูกแบบผิดจนจะเป็นศาสตราจารย์อยู่แล้วผิดบ่อย อ่ะทีนี้ก็เป็น 21.8 อันนี้ 40.0 อย่าลืมนะ เวลาอยากได้หลายตำแหน่งเอาไป copy หรือไปวางไว้ใน Excel แล้วก็ไปปรับทศนิยมเอา ทีนี้สมมติตรงนี้เป็นตัวรวม รวมกี่คนคะ 400 คน แล้วก็อันนี้ 100.0 เวลาเราดูนะคะ อยากจะให้ดูตรงคอลัมน์ valid percent นะคะ valid percent อาจจะถูกต้องมากกว่า อย่าไปดูแค่คอลัมน์เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าคอลัมน์เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่ได้ตัดค่า missing ออก หรือว่าค่าที่คนไม่ตอบ ค่าข้อมูลสูญหาย ให้ไปดู valid percent นะ ทีนี้มาดูอธิบายตาราง อธิบายตารางเนี่ย อยากจะให้ลองนึกถึงแบบว่าถ้าเราเห็นตารางเนี้ยแต่เราต้องการบอกอะไรแก่เพื่อนนะคะ เราเห็นตารางนี้เราต้องการบอกอะไรแก่เพื่อน อย่างเช่น เราจะบอกว่ากลุ่มตัวอย่างที่เราเก็บมานะคะ กลุ่มตัวอย่างจำนวน 400 คน เป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชาย โดยที่เพศหญิงคิดเป็นร้อยละ เนี่ยมันคือไอ้คำว่าเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายนี่แหละ เป็นสิ่งที่เราต้องการจะสื่อ สิ่งที่เราต้องการจะบอก แล้วก็ห้ามเด็ดขาดที่จะแบบว่าอ่านไปทีละแถวอ่ะ อ่านไปทีละแถวหมายความว่ากลุ่มตัวอย่างเป็นเพศชายจำนวน 144 คน คิดเป็นร้อยละ 36.0 เป็นเพศหญิงจำนวน 256 คน คิดเป็นร้อยละ 64.0 แบบนี้คืออ่านเป็นทีละแถวอ่ะไม่ชอบเลยนะคะ แต่เราต้องดูแล้วเราก็สื่อไปบอกว่าเราต้องการอยากจะบอกผู้อ่านอย่างไร อันนี้ก็คือเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชาย อันนี้คือเป็นการแสดงว่าเราต้องการจะบอกเขาสื่อเขาแบบนี้แล้วว่าลักษณะตัวอย่าง 400 คนเราเป็นแบบไหนนะคะ ส่วนอายุก็เช่นเดียวกัน อายุเราก็อาจจะบอกว่าค่อนข้างจะกระจายทั้ง 3 ช่วงอายุนี้นะคะ แล้วก็มีช่วงอายุ 46 ปีขึ้นไปเนี่ยเพียงเล็กน้อย แล้วเราก็ค่อนข้างกระจาย 3 ช่วงอายุนี้ โดยที่ช่วงอายุ 26-35 ปี มีจำนวนมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 40.0 อะไรอย่างเงี้ย รองลงมาคือ 36-45 ปี คิดเป็นร้อยละ 31 แล้วก็และต่ำกว่า 26 ปีคิดเป็นร้อยละ 21.8 แต่ประโยคแรกที่เราจะบอกเขาเนี่ยก็คือว่ากระจายกัน 3 ช่วงอายุนี้ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ตัว จำนวนร้อยละที่จะอธิบายของตัวแปรประเภทที่มันเป็นตัวแปรจัดกลุ่มนะคะ ต่อไป อันที่2พูดเลยก็คือว่าพวกตัวแปรที่มันเป็น ตัวนี้ นะคะที่ตัวแปรที่มันเป็นตัวนี้ พวกตัวแปรที่เป็นตัวแปรที่เราจะเอาไปหาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่เดี๋ยวเราจะสร้างตัวแปรต่อเนื่องตัวนี้ขึ้นมานะคะแล้วเราก็อนุโลมให้ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เนี่ยหาค่าเฉลี่ยได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องไปเป็นต่อเป็น EP 2 วงเล็บ 2 ละกัน เพราะว่า 1 EP เนี่ยอยากจะให้เป็นไม่เกิน 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวต่อไปติดตามกันในช่วงของ EP 2 วงเล็บ 2 จ้า